น้องหมาวิ่งหน้าตั้งใส่เกียร์สุนัข
ช่วยด้วยแมมมอจะกินผม
เจ้าหมาน้อยกลัวมาก แต่เมื่อตั้งสติได้ จึงวิ่งมาหาแมวส้มที่กำลังตากปลาเค็มอยู่
พี่แมวส้มผมคิดถึงจัง
น้องหมาลากแมงมดมาฝากพี่ทำไมสวยแล้วทุกคนวิ่งให้เร็วที่สุด วิ่งใส่เกียร์แมว
โชคดีที่พวกเขาวิ่งมาเจอถ้ำเล็กๆ
พวกเราเข้าไปหลบในนี้ก่อน
แมมมอธจอมเกเรโมโหมาก มันตัวใหญ่เกินที่จะเข้าถ้ำได้
เสียดายจังอดกินเลย
ในถ้ำมืดมาก แต่โชคดีที่แมวส้มพกไฟฉายไปด้วย
น้องๆ เดินตามพี่มา พี่เห็นแสงที่ปลายอุโมงค์แล้ว
ในที่สุดก็เจอทางออก
เย้ พวกเรารอดตุยแล้ว
ทั้งหมดได้เดินทางกลับที่พัก แล้วจัดปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ